สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ เพราะหญิงผ้าไทยมีงานทุกผ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าดักแด้ ผ้าคาม ผ้าคามสกล ผ้าฝ้าย ผ้าตีจกหญิงมีทุกอย่างเลยคุณลูกค้าขาแล้ววันนี้หญิงก็เอาผ้าคามสวยๆมาให้คุณลูกค้าชมค่ะ นี่ค่ะ หญิงขายอยู่ในราคาที่ผืนละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าขาผ้าคามสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายไทยสวยๆเลยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณลูกค้าขาหนึ่งผืนนะคะ หญิงมีอยู่ที่สองเม็ดสามารถนำไปตัดนะคะคุณลูกค้าตัดเสื้อได้ตัดผ้าถุงได้นะคะ หรือคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะไปตัดเป็นชุด หญิงก็มีนะคะ ก็คือจะตัดเสื้อตัดผ้าถุงคือตัดทั้งชุด หญิงมีนะคะ คุณลูกค้าขาอย่าลืมนะคะ หญิงขายอยู่ที่ราคาถุงละสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท หญิงรวมส่งเคอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ ลายตะขอขายดีมากสวยมากคุณลูกค้าตัดเสื้อมาตัดผ้าถุงนะคะ สวยมากๆ ยังไงนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการนะคะ โทรมาสั่งซื้อกับหญิงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นสำนักงานเป็นองค์กรเป็นบริษัทใหญ่ๆ ต้องการที่จะได้หลายๆ หลายๆเม็ดหลายๆผืน หญิงก็มีขายนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอา ห้า เม็ด สิบ เม็ด ร้อย เม็ด หรือพันเม็ด โทรมาหาหญิงที่หญิงให้เบอร์ไปสองเบอร์นั้นนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะคุณลูกค้า แล้วก็มีอีกลายหนึ่งค่ะ ลายนี้ก็สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ลายนี้ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะทอออกมาค่ะ เป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณลูกค้าค่ะ ย้อมคามสวยๆนะคะนำไปตัดชุดเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะคุณลูกค้าค่ะ หญิงจะนำผ้าสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกค่ะ สวัสดีค่ะ